ในคุยข่าวสิบโมง
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะกลับเข้ามาในช่วงนี้นะคะ เชิญชวนผู้ชมมาช่วยมาเอ่อมาดูแลผิวกันหน่อยดีกว่านะคะ เชื่อเลยว่าสาวๆหลายคนมีปัญหาค่ะ ผิวมีริ้วรอยมีรอยหมองคล้ำผิวหน้าไม่กระชับมีรูขุมขนนะคะ หลากหลายวิธีค่ะ หาครีมอะไรมาใช้นะคะ ก็ไม่สวยไม่เด้งสักทีนะคะ ถือว่าเป็นปัญหาของสาวๆมากๆเลย แต่ว่าวันนี้นะคะเรามีวิธีทำผิวให้ใสเด้งกันนะคะ เรียกว่าปฏิวัติผิวหน้ากันเลยทีเดียวนะคะ ไปรู้จักกับ KORY Serum หน้าใสหกเด้งกับโก้ธีรศักดิ์เลยดีกว่านะคะ ไม่ให้เป็นการเสียเวลาเพราะเจอตัวเป็นๆงานนะคะ ได้ยินชื่อมานานแล้วพี่โก้ธีรศักดิ์สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีค
สวัสดีค่ะพี่โก
ะ
รับ สวัส้ดีครับ
อ่า
ก่อนอื่นเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราพูดถึงเรื่องครีมหน้าเด้งใน
จ้า
ค่ะ
สำหรับแมวเองนะ
อ่าฮะ
ในหัวเนี่ยปิ๊งขึ้นมาเลย นึกถึงหน้าพี่โก้ธีรศักดิ์ลอยมา
รุ่นแรกๆรุ่นแรก
<laughs> นึกถึงคอรี่ซีรั่ม
ทำมา ยี่สิบ ปีแล้วครับ
โอ
แล้วก็หลายๆ
้
คนเนี่ยที่เอ่อชมรายการทางททบห้า ก็อยู่ทำรายการที่นี่มาร่วม
ค่ะ
สิบ ปี
อือหือ
นะครับรายการความรู้คู่แฟชั่น ที่เป็นรายการเกี่ยวกับทรงผม
อ่
อ่า
แฟชั่น
าใช
ทุกวันศุกร์
เราดู
เก้า
่
อยู่
โมงสิบห้า นะครับ แต่อย่างไรก็ดีคนก็ถามว่า เอ๊ะพี่โก้ แล้วพี่โก้เนี่ยทำไมแบบว่าหน้าตาไม่ค่อยเปลี่ยนไปจากในอดีตเลยแล้วเวลาที่ผิวแบบว่าผิวตัวจริงไม่ได้แต่งหน้าอะไรเลยเนี่ย
ถูกต้อง
ก็คือแบบมันก็แบบดูใส
ใส
อืม
ยังดูไอ้นั่น
เมื่อกี้เราเห็นในห้องแต่งหน้า
อ่าฮะ
ก็เลยหันไปถามพี่โก้คะอันนี้คือหน้าสดใช่ไหมทำไมหน้าดูเหมือนแบบคนทาแป้งลงรองพื้นมาแล้วหน้าเด้ง
หน้าเนียน
อืม
มากใช
เรียบ
คือ
่
มาก
คือต้องบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเราอะนะครับ การดูแลตัวเอง
อือหือ
การทาครีมเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เขาบอกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของการดูแลผิวหน้าให้ดี ไม่ใช่การไปดึงหรือว่าการไปสอยหรือว่าการฉีดอะไรก็แล้วแต่แต่มันคือการทาครีมนี่แหละ
อือหือ
เหมือนกับการรดน้ำแล้วก็พรวนดินนะครับดังนั้นเนี่ยเราต้องใส่ใจตัวเองตั้งแต่วันนี้นะครับ
ค่ะ
เริ่มแบบว่ามีแรงบันดาลใจดีๆในการดูแลตัวเองดีกว่า เพราะว่าเคล็ดลับก็อยู่ที่ด้านหน้านี่เลยครับเป็นครีมหกเด้ง
อืม
อืม
เด้งไงอะหกเด้งตั้งหกเด้งเนี่ยเด้งยัง
คือเอาอย่างนี้ย้อนไป
เออ
ไงเนี่ย
ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ย
อ่าฮะ
ค่ะพี่โก้
ต้องต้องบอกบอกว่าเออเราเริ่มต้นจากครีมกระปุกแรกนี่ก่อน ชื่อว่าครีมหน้าเด้ง
ค่ะ
ชื่อของเขาคือ
อืม
Milky Serum นะครับ คือครีมน้ำนมเนี่ยตัวเนี้ยนำเอ่อตัว raw material เป็น milk protein นำเข้าจากสหรัฐอเมริกาลองดมได้นะครับตัวเนี้ยจะเป็น
อ่า
free fragrance ก็คือปราศจากน้ำหอม คนที่มีปัญหาแบบว่าแพ้ง่ายนะครับหรือว่าแพ้น้ำหอมน้ำหอมเนี่ยไม่
อืมอืม
ค่ะ
ต้องห่วงเลย เพราะว่าตัวนี้อ่อนโยนและอ่อนเยาว์ถ้าเปรียบตัวเราเหมือนดังต้นไม้นะครับ การทา day cream night cream เหมือนกับการรดน้ำแล้วก็ให้แสงแดดแต่ตัวเนี้ยก็จะเหมือนกับการเขาเรียกว่า
ค่ะ
refresh ผิวนะครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยให้กับผิว
ค่ะ
อย่างในรูปเนี่ยยังเห็นว่านี่ผ่านสงกรานต์มาใช่ไหม
อืม ค่ะ
อือหือ
โดนทั้งน้ำโดนทั้งขันเลยนะครับ เรียกได้ว่า
<laughs> ลงทั้งน้ำลงทั้งขัน
มันเป็นปกติอยู่แล้วอย่างน้องยังเคยถามพี่แบบพี่โก้พี่โก้แล้วพี่โก้มีสิวบ้างไหม
เออไม่
อ่า
มันก็มีครับเนี่ยเราก็มีบ้างตามแบบว่าตามตามตามความเหมาะสม
ไม่ ค่ะ
ไม่ใช่ว่าหน้าเราจะเกลี้ยงร้อยเปอร์เซ็นต์อันนั้นก็คือเป็นพลาสติกนะฮะ
อ่
ค่ะ
แต่เราจะดูแลยังไงให้มันไม่ออกมาน่าเกลียด
า
แล้ววันที่เราหน้าแบบแย่ เราสามารถกลับมาฟื้นฟูได้ อย่างในรูปนี้เนี่ยต้องบอกว่า
อืม
เมื่อ หก ปีที่แล้ว
ค่ะ
อือหือ
บทเรียนนะ
ค่ะ
อืม
ครับก็เรารู้อยู่แล้วบทเรียนก็ไม่สามารถที่จะทาครีม
อ่
นะครับทากัน
อ๋
า
แดดได้เป็นพระก็ไปบิณฑบาตก็
อ
ใช
ต้องตามนั้นเลยหนึ่งเดือนเป็นอุทาหรณ์นะครับว่าแก่ไปหนึ่งปี
่
บางคนไม่ดูแลตัวเอง หนึ่ง ปี แก่ไป ห้า ปี สิบ ปี
น่ากลัวมากอ่ะ
อุ๊ย
ดังนั้นวันนี้คนยิ่งแบบว่ามีสามีแล้วนะครับ
เออ
หรือมีครอบครัวแล้วคิดว่าฉันขายออก ไม่ต้องดูแลตัวเองแล้วเนี่ย
นี่นี่นี่มีสามีแล้วไปทางนู้น
ห้ามเด็ดขาด ดังนั้นนะครับ ต้องเริ่มดูแลตัวเองเลย
คุณเอ๊ยังไง
อันนี้ก็คือตัวแรกที่โก้แนะนำนะครับ
อ่า
เพราะว่า
ค่ะ
ค่ะ
เป็นตัวมาร์กหน้า ใช้แค่สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งด้วย ไม่ต้องใช้ทุกวัน
อันนี้คือที่เรารู้จักกันตัวแรกเลยครีมหน้าเด้งใช่ไหม
นะครับ ใช่เป็นเหมือน sleeping mask ใช่มาร์กหนาๆ
เออ
ตอนเช้าล้างออก
อ่าฮะ
นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ทำให้เซ็ตหกเด้งสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น
ค่ะ
ก็คือตัวครีม ห้า เด้ง
อืม
ตัวครีม ห้า เด้งนี่นะครับ ต้องบอกบอกว่ามันตอบโจทย์แล้วมันก็ได้ใจสำหรับคุณลูกค้ามากๆเพราะว่าปัญหาส่วนใหญ่เลยนะครับสำหรับคนทั่วโลก
ค่ะ อือฮึ
นะครับ นั่นก็คือพวกฝ้ากระจุดด่างดำเครื่อง
ค่ะ
ค่ะ
สำอางประเภทใดนะครับที่สามารถช่วยบรรเทาอาการนี้ได้ หรือทำให้เขารู้สึกว่าพึงพอใจสูงสุด มันก็จะตอบโจทย์และเกิดการซื้อซ้ำจนร่วม
อืม
ยี่สิบ ปีลองดมตัวนี้นะครับจะมีกลิ่นของสมุนไพร
อืม ดมดมดม
ชื่อของเขาเนี่ยคือ Pearl Cumin Cream Pearl นี่คือไข่มุก ช่วยในการเอ่อเรื่องการสร้างเซลล์ผิวใหม่
ค่ะ
control ความมันบนใบหน้าทำให้รูขุมขนเล็กลงนะครับ
อืม
แล้วก็เคอร์มินเนี่ยเป็นมาจากเขาเรียกว่าสารสกัดจากขมิ้น แต่ไม่ใช่ขมิ้นที่เราปลูกตามแบบหลังบ้านตามสวนข้างทางตามวัดอะไรอย่างงี้นะเ
อ่าฮะอ่าฮะ โอ้ยอันนี้ต้อง
ค่ะ
ป็นปลูกในฟาร์มปิด
คัดสิ อ่าฮะ
อืม
และตัวนี้มันจะช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลของเม็ดสีเมลานินของผิวเรา เพราะคนเป็นฝ้ากระเนี่ยเกิดจากที่ผิวเรา
อือฮึ
sensitive
ค่ะ
เวลาเจอแสงแรงๆปุ๊บเดี๋ยวดำเร็ว
อืม
เป็นจุด spot ง่ายๆและตัวนี้ก็ช่วยเคลียร์ใบหน้าให้หน้ากระจ่างใสนะครับ
อือฮึ อืม
เรามีภาพจำลองให้ได้ชมกันว่าประมาณสักเอ่อหนึ่งสัปดาห์หนึ่งเดือนสองเดือนเนี่ย
ค่ะ
ลักษณะผิวหน้าจะมีการแตกต่างอย่างไรนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีแบบว่าอย่างเช่น พวกหลุมบ่อต่างๆ มันก็จะตื้นเขินขึ้นดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
หรือบางครั้งเนี่ยไอ้พวกรูขุมขนใหญ่ๆ
อืม
รู้สึกว่าไม่กระชับเวลาคนเจอเราไม่มองหน้าเรา แต่มองเข้าไปในรูขุมขนของเรา
อืมบางคนรูขุมขนเนี้ยเด่นเด่น
มันก็ นึกออกมา
ใหญ่
เด้ง
เออ
ใหญ่ไง
มาเลยอ่ะเออ
เออเออเออหรือเขาบางคนเขาก็กลุ้มใจว่าเอ๊ะทำไมหน้าฉันมันแบบกลายเป็นแบบเออรูขุม่
อืม รูขุมขนใหญ
พูดแล้วเห็นภาพเลยคือบางคนน่ะรูขุมขนเป็นจุดนำสายตาเลยอ่ะเออ
ขนใหญ่ เออเอออ่ะอย่างรูปเมื่อกี้ขึ้นมาคือคุณจิ๊บดุสิตานะครับ
นี่จิ๊บเหรอโอ้
ใช่ก็ต้องบอกบอกว่าชีวิตของนักแสดงอ่ะเราไม่สามารถกำหนดได้ว่าอยากอยู่ในห้องส่งเหมือนคุณสองคน ถ้าเป็นดาราเขาให้เล่นเลี้ยงควายหรือตากแดดก็ต้องไป
อืม
แต่วันที่เวลาหน้าที่เราหมองคล้ำปุ๊บ
อือหือ
เราสามารถ refresh ตัวเองกลับมาได้ครับ ทาครีมดีผลิตภัณฑ์ดี
อืม
แล้วก็กลับมาสวยได้อย่างคุณจิ๊บนะครับ ก็จะมีรูป after นะอีกรูปหนึ่งที่สวยสดใส
ค่ะ
อันนี้รูป before
อ่า
นะครับเนี่ยก็สวยสดใสได้
อ
ล่า
ืม
นี่
สุดเห็นจิ๊บละครก็สวยมากเออ
คือคุณจิ๊บเนี่ยต้องบอกว่าเป็นคนแรก ๆ เลยนะครับตอนก็ทำเครื่องสำอางเพราะเป็นเพื่อนกันมา
อือหือ
ยี่สิบ กว่าปี แล้วก็ใช้ทดลองเป็นหนูทดลองตั้งแต่ต้น ใช้ดีแล้วก็เกิดการบอกต่อจนทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่
ค่ะ
อืม
อันนี้คือคุณดาพระรามสามนะครับ เป็นลูกค้าไม่ต่ำกว่า สิบสาม ปี
อือหือ
พี่โก้อันนี้เห็นคือเป็นเป็นฝ้าหรือกระเป็นอะไรคะ
ถุยเขาเรียกเป็นผดเป็นฝ้าเป็นกระต่างๆเพราะว่าเขาขายอาหารทะเล
แล้วหน้ากร้านด้วยเนาะอืม
อืม
อยู่ตรงแถวพระรามสามนางลิ้นจี่นะครับ แล้วก็คือตอนกลางวันเนี่ยก็ต้องขับรถไปส่งอาหารทะเล
อืม
ตอนเย็นเนี่ยก็คือแบบว่าต้องปิ้งอยู่หน้าเตา
อืม
โ
ทุกวันนี้ก็
โอ้ยิ่งเจอความร้อนนี่รูขุมขนยิ่ง
หความร้อน
ใช่ใช่อยู่กับลูกเหมือนกับอยู่กับหลานนะครับเป็นป้ากับหลานแต่ปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่า
ไปเลยเนาะเออ
คือผิวหน้าเนี่ยเปลี่ยนไปมากจนดูเหมือนกับอยู่กับลูกแล้วเนี่ยเหมือนกับเป็นพี่สาวน้องสาวนะครับและโก้ไปเยี่ยมถึงที่
อ่า อ่าอุ๊ยตายจริงอ่ะ
อันนี้คืออันนี้หลังใช้เหรอคะ
ร้านเลยนะ ใช่ใช่โก้ไปเยี่ยมถึงร้านก็เลยนะที่ร้าน
โอ้โห
The Factory นะครับ อยู่ตรงนางลิ้นจี่เนี่ย
อืม
คือเราลูกค้าทุกคนเนี่ยเราเราเข้าไปสัมผัสเองจริง เพราะว่าเราไม่ได้เป็นแค่พรีเซนเตอร์
อ่าฮะ
เราเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ และทุกวันนี้ที่อยู่ได้ไม่ใช่ว่าเรามาขายความเป็นโก้ธีรศักดิ์เมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วนะครับ แต่เราใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพและความจริงใจต่อลูกค้า
อืมคืออยากเห็นความเปลี่ยนแปลงของลูกค้าว่างั้นเถอะอืม
ใช่ใช่ และด้วยผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยมีสารประกอบอื่นๆอีกมากมายนะครับ ดังนั้นวันนี้ก่อนอื่นเลยก็ขออนุญาตบอกถึงโปรโมชั่นนิดนึงแล้วกันสำหรับ
ค่ะ
ค่ะ
ใครที่สนใจนะครับ แล้วก็อยากจะลองใช้ผลิตภัณฑ์ KORY SERUM ในราคาพิเศษ
อือหือ
วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าปกติแล้วเซตนี้นะครับ ทั้งเซตเนี่ยแค่ สี่พันสามร้อยห้าสิบ บาท
อืม
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดคนโทรมา สามสิบ สายแรกนะครับก็ลดให้ทันที สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่พิเศษไปกว่านั้นนะครับ
อืม
ถ้าเป็น ยี่สิบ สายแรกลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อือหือ
แต่อย่าเพิ่งหู พิเศษสุดๆที่สุด
<laughs> ยังไม่จบ
the best of the best นะครับ สิบ สายแรกที่โทรติดโทรทันที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดคุณจะหยิบแล้วครับ
เฮ้ย
ลดไปเลย
เฮ้ย
สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ไม่มีการแบบว่านู่นนี่นั่นมากมายลด สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไปเลยนะครับ เอาเป็นว่ารีบโทรให้ติดให้ทันที่
อ่า
สิบสายแรกแล้วกัน แต่สงวนสิทธิ์นะครับ สายที่ สามสิบเอ็ด เนี่ยขอเป็นราคาปกติ และตัวอย่างศิลปินดาราที่มาร่วมแบบเอ่อพูดคุยหรือลองใช้ตะกี้เพิ่งขึ้นรูปไปคุณดี้ชนานา
อืม อ่าพี่ดีอ่า
อืม
ก็คือว่าเขาเนี่ยเมื่อปีที่แล้วเขาไปเที่ยวทะเลโก้เขาก็ test เลยนะ บอกว่า โก้พี่ไม่ได้เอาเครื่องสำอางมาเลยอ่ะโก้มีไหม
อ่า นางตั้งตั้งใจ test เปล่า
ฉัน
<laughs> ขอเทส
<laughs> เออ
ใช่นางตั้งใจ test
ฟรี เอ อ
เราหยิบของเรามาเลยเพราะเราตั้งใจบอกว่าโอ้โก้ไม่ซื้อของคนอื่นแล้วเพราะของเราเรารู้มันดีอยู่แล้ว
เออ
จะเสียเงินทำไมแล้วของเราเราใช้ปุ๊บมา
อืม
ยี่สิบ ปีตั้งปุ๊บพี่ดีบอกเออมันใช้จริง
อืม
เสร็จปุ๊บพี่ดีบอกไปลองพอกหน้า happy เพื่อนนางมาด้วยกันเป็นฝ้าก็เลยบอกพี่แนะนำตัวนี้ เพื่อนนางซื้อไปปุ๊บ เรียบร้อย สักพักรู้สึกดี พี่ดีโทรมาสั่งจ้ะทุกวันนี้พี่ดีก็แบบว่าบอกว่าเออขอบคุณ KORY SERUM นะ แล้วยังมีอีกหลาย ๆ คนไม่ว่าจะเป็นเมื่อรุ่นใหญ่รุ่นกลาง รุ่นเล็กอย่างน้องเอมมี่แอมเรียจาขอบเนี่ย
คือคน อืม
ก็ต้องบอกบอกว่าเป็นหนึ่งคนที่เป็นลูกครึ่ง แล้วมีปัญหาเรื่องฝ้ากระจุด
อ
ฝ้ากระเออ
ด่างดำ บ้านอืยู่ริมทะเลนะครับ
ม
แล้วก็ได้เจอในทีวีอย่างนี้แหละเพราะเราไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวเพราะมันคนละ
อืมหือ
ค่ะ
รุ่นละ ก็ไปซื้อเราถึงบ้านเลย
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นทั้งบ้านทั้งครอบครัวใช้กันหมด
ใช้ตาม
นะครับก็เลยเป็นที่มาของผลิตภัณฑ์ดีๆ เพราะว่าส่วนประกอบต่างๆเนี่ยมันมันมันไม่ได้มีแค่ไข่มุกขมิ้นชัน มันยังมีสารสกัดจากชาขาวนะครับ
อ่าฮะ
ค่ะ
จากตำนานเล่าว่าให้ความชุ่มชื้นมากกว่าชาเขียวถึง ห้า เท่า เก็บได้บนยอดเขาสูงเท่านั้น
อ่า
และเก็บได้ปีละหนึ่งครั้งนะครับรวมไปถึงนี่พี่สาวโกเอง
อ่า
อายุ ห้าสิบ กว่า
อุ้ยเหรอ
อย่างโก้อายุ สี่สิบ นะครับห่างกันสิบ
อ่าฮะ
ปี พี่นก นกเจี๊ยบเอ๋ก้องโก้เป็นคนเล็ก คือพี่สาวเป็นเบื้องหลังของความสำเร็จ เพราะว่า
อือหือ
เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับวงการเครื่องสำอางและผลิตเครื่องสำอางให้กับแบรนด์ดังๆทั่วโลกมากว่า
อ
ยี่สิบ กว่าปีนี่น้องเอมมี่แอมเรียจาขอบนะครับแล้วก็ยัง
ื ม ค่ะ
อืม
มีอีกหลายๆคนที่แบบเป็น case study เนี่ยเป็นหลักหมื่นหลักแสนน่ะเพราะเราขายมันนานมาก
อืม
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยวันนี้ต้องบอกว่าเคล็ดลับเหล่านี้เราจะไม่ให้เป็นความลับอีกต่อไป เพราะอยากให้ทุกคนนะครับหรือคุณผู้ชมเองเนี่ยได้มีโอกาสใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดี และมีผิวหน้ากระจ่างใสเสียที และจะบอกว่าอุ้ยขอบคุณ KORY SERUM ดีแล้วที่แบบได้มาเจอโก้วันนี้ พร้อมกับราคาโปรโมชั่นพิเศษหยิบโทรศัพท์ของคุณเลยครับ
อ่ะปิดท้ายหน่อยโปรเร็ว
อ่ะ
โทรไปที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด เบอร์สั้นๆจำง่ายนะครับแต่ราคาเท่ากับเบอร์บ้าน
อ่า ค่ะ
หนึ่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด สิบ คนแรกที่โทรไปติดนะครับ ลดทันที สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้ยสปอร์ตมากเลยลดตั้ง
ค่ะ
คือ
สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
เออ
จากสี่พันสามร้อยห้าสิบ
อ่ะ
นะครับ
ค่ะ
ก็ลดไปเลย เอาเป็นว่า
ในในเซตนี่มีมีอะไรบ้างคะ
มีสองตัวนะครับตัวนี้บอกเลยว่าทาเช้าและก่อนนอน
อ่า
ถ้าใช้
ค่ะ
ค่ะ
ร่วมกับผลิตภัณฑ์อื่น ให้ตาเป็นตัวแรกปูพื้น
อือหือ
อืม
ช่วยในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำและคนไม่เป็นฝ้าเป็นกระใช้ก็จะปรับผิวหน้าเนี่ยให้กระจ่างใสด้วยทั้งหมดทั้งมวลรวบตึงแต่ไม่ถึงกับแน่นนะครับ
อืม ค่ะ
โทรไปที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด แล้วกัน ขอให้โชคดีโทรติดและโทรทันกับผลิตภัณฑ์
อ่ะ คุ้ม ค่ะ
KORY SERUM ครีมหน้าเด้งครับ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณพี่โก้ธีรศักดิ์นะคะสำหรับ
อ่า
ขอบคุณครับ
ผลิตภัณฑ์ดีๆค่
ขอบคุณค
ขอบคุณครับ
ะ
่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันครู่หนึ่งค่ะช่วงหน้ามาตอบคำถามกฎหมายกับอาจารย์ประมาณกันค่ะ
อ่า
ในคุยข่าวสิบโมง